ขอต้อนรับสู่ Better Story Podcast สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะในช่วง Browse Book อิงจะมาแนะนำหนังสือที่มีชื่อว่าขุมทรัพย์สุดปลายฝันหรือว่า The Alchemist นะคะ งานจาก Paulo Coelho ค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ได้รับการแนะนำมาจากพอดแคสต์หนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังสือเลยนะคะ ก็คือ Readery Podcast นั่นเองนะคะ พี่ๆเขาก็ได้รีวิวหนังสือเล่มนี้แล้วก็แนะนำไว้ในหัวข้อหนังสือที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เล่มนี้ถือว่าเป็นเล่มที่ค่อนข้างบางทีเดียวนะคะสำหรับหนังสือที่เป็น fiction นะคะก็คือเป็นเรื่องเล่าแล้วก็มีการเดินทางอยู่เรื่อยๆในเรื่องนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่พี่ๆเขาแนะนำมาได้ถูกกับหัวข้อการเดินทางมากๆเลยค่ะก็ขุมทรัพย์สุดปลายฝันหรือว่า The Alchemist นะคะเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องราวของการออกเดินทางตามหาขุมทรัพย์นั่นเองนะคะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการผจญภัยไปในทะเลทรายนะคะแล้วก็เป็นการผจญภัยเข้าไปในจิตใจของตัวละครด้วยเช่นกันนะคะตัวละครเนี่ย พูดถึงการเดินทางของตัวละครหลักทั้งเรื่องนะคะแล้วก็มีการเดินทางอยู่ภายในจิตใจตัวละครหลักทั้งเรื่องเหมือนกันนะคะ เบสของเรื่องนี้นะคะเป็นทะเลทรายเป็นหลักนั่นเองนะคะตัวละครหลักนะคะเป็นเด็กชายชื่อซันติเอโกเขาเป็นเด็กเลี้ยงแกะเป็นเขาเรียกอะไรเด็กเลี้ยงแกะพูดเหมือนแบบขี้โกหกใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะคือเด็กเลี้ยงแกะก็คือเขาเป็นแบบเด็กที่มีหน้าที่ดูแลต้อนฝูงแกะนะคะไปตามสถานที่ต่างๆนะคะเรื่อยๆนะคะในจุดเริ่มต้นของเรื่องแล้วก็ระหว่างทางนั้นนะคะก็ได้ไปเจอกับยิปซีที่ทักทายเขาว่าเขาเนี่ยจะต้องแบบว่าออกตามหาขุมทรัพย์นะคะแล้วก็ตอนแรกเนี่ยซันติเอโกก็ไม่เชื่อหรอกค่ะจนกระทั่งไปเจอกับกษัตริย์ชราที่เขาก็ทักขึ้นมาอีกนะคะสุดท้ายเด็กหนุ่มก็เลยตัดสินใจที่จะออกเดินทางนั่นเองนะคะแล้วก็ออกไปตามหาขุมทรัพย์ที่เขาเองนะก็ยังไม่รู้เลยว่าขุมทรัพย์นั้นน่ะมันจะหน้าตาเป็นยังไงมันจะอยู่ที่ไหนนะคะเขารู้เพียงแต่ว่าขุมทรัพย์นั้นน่ะถูกฝังอยู่ในพีระมิดที่อียิปต์นั่นเองนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยจะต้องออกเดินทางถึงกับข้ามเรือออกไปนะคะเพื่อที่จะไปอีกทวีปนึงเพื่อที่จะออกไปตามหาขุมทรัพย์ตัวนี้แต่ระหว่างทางนะคะก็เจอเหตุการณ์มากมายหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการต้องทำใจตัดใจในการขายแกะทิ้งไปนะคะทั้งฝูงเลยหรือว่าไปถึงปุ๊บเมื่อเรือเทียบท่าก็โดนปล้นค่ะโดนเด็กแถวนั้นที่เป็นเด็กท้องถิ่นเนี่ยหลอกล่อลวงนะคะเอาเงินไปหมดเลยนะคะทำให้เขารู้สึกว่าการออกมาตามหาขุมทรัพย์เนี้ยมันช่างลำบากเหลือเกินมันช่าง challenge จิตใจของเขามากๆเลยนะคะแล้วก็ระหว่างนั้นเด็กหนุ่มก็หาทางเอาตัวรอดนะคะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเช่นไปหางานทำที่ร้านแก้วเจียระไนนะคะแล้วก็เจ้าของร้านแก้วเจียระไนเนี่ยก็ได้สอดแทรกข้อคิดต่างๆมากมายนะคะเจ้าของร้านเจียระไนเนี่ยเป็นตัวละครอีกตัวนึงนะคะที่พูดถึงเรื่องของการที่จะเลือกที่จะอยู่นิ่งๆค่ะเลือกที่จะไม่เดินทางเพราะว่าตัวละครทุกตัวแทบจะทุกตัวในเรื่องเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหว มีการเดินทางทั้งหมดนะคะแต่ว่าตัวเจ้าของร้านแก้วเจรไนเนี่ยเป็นตัวละครที่แทบจะเป็นตัวเดียวเลยแหละที่ตัดสินใจที่จะไม่เดินทางแม้ว่าเป้าหมายสูงสุดของเขานะคะก็คือการที่จะได้เดินทางไปสักการะดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างเมกกะนะคะแต่เขาก็มีความเชื่อว่าถ้าเขาได้เดินทางไปที่เมกกะแล้วชีวิตนี้เขาก็ไม่มีเป้าหมายอะไรอีกต่อไปเป้าหมายจบลงแล้วเพราะว่าการเดินทางไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างเมกกะเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นที่สุดแล้วของเป้าหมายในชีวิตของเขานะคะเขาก็ได้มองดูเพื่อนบ้านนะคะที่เดินทางไปเมกกะมากมายแล้วก็กลับมาด้วยความอิ่มเอมปลื้มปริ่มต่างๆแต่ว่าตัวเจ้าของร้านขายแก้วเจรไนเนี่ยก็มีความเชื่อว่าถ้าเขาได้เดินทางไปยังเมกกะแล้วกลับมาเนี่ยชีวิตเขาจะว่างเปล่าทันทีเพราะว่าไม่รู้จะมีชีวิตไปเพื่ออะไรนะคะก็เลยเลือกที่จะอยู่กับที่ค่ะอยู่เฉยๆเพื่อเฝ้าฝันหานะคะเฝ้ารอวันที่จะได้เดินทางไปเมกกะนะคะซึ่งวันนั้นก็จะไม่มีวันมาถึงหรอกนะคะเพราะว่าเขาอ่ะก็ตัดสินใจที่จะเลือกที่จะไม่เดินทางนั่นเองนะคะส่วนซันติเอโกนะคะพอทำงานอยู่ที่ร้านนี้สักพักหนึ่งนะคะก็มีอะไรบางอย่างค่ะที่มาเตือนสติเขามาเตือนความจำของเขานะคะว่าเขาเนี่ยจะต้องออกเดินทางเพื่อไปตามหาขุมทรัพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะก็เลยตัดสินใจลาจากชายที่เป็นเจ้าของร้านเจรไนเพื่อที่จะออกเดินทางไปกับกองคาราวานอูฐนะคะแล้วก็ได้เจอกับชายหนุ่มอังกฤษนะคะที่เป็นนักอ่านหนังสือตัวยงนะคะทั้งสองเนี่ยก็แลกเปลี่ยนพูดคุยกันแล้วก็ได้ทราบว่าต่างคนเนี่ยต่างก็ได้รับรู้เรื่องราวของขุมทรัพย์ที่พีระมิดอียิปต์แห่งนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะออกเดินทางตามหาไปเหมือนกันนะคะระหว่างการเดินทางในคาราวานอียิปต์ในคาราวานอูฐนะคะก็ทั้งสองก็ได้แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดกันมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เด็กหนุ่มมองว่าชายหนุ่มอังกฤษเนี่ยอ่านหนังสือมากเกินไปนะคะไม่อิ่มเอมกับธรรมชาติสองข้างทางบ้างเลยนะคะในขณะที่ธรรมชาติสองข้างทางเนี่ยสำหรับเขาเนี่ยมันตื่นตาตื่นใจมากนะคะแล้วก็ธรรมชาติมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากมายเลยมากกว่าที่จะจมอยู่แต่กับในหนังสือนะคะแต่ชายชาวอังกฤษนะคะก็ได้บอกเขาว่าตัวเขาเนี่ยได้เพ่งมองธรรมชาติได้ใช้เวลามองธรรมชาติมาทั้งชีวิตแล้วนะคะการอ่านหนังสือนี่แหละคือการเติมเต็มการศึกษาเพิ่มเติมให้มีความรู้เข้าไปในจิตใจในสมองในปัญญาของเขานะคะก็ทั้งสองก็ดีเบตกันแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายที่กลางทะเลทรายนะคะแล้วก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยก็เปิดใจที่จะแลกเปลี่ยนความคิดกันมากขึ้นเด็กหนุ่มซันติเอโกก็เลือกที่จะแลกเปลี่ยนหนังสือของชายหนุ่มอังกฤษเนี่ยมาอ่านมากขึ้นส่วนชายหนุ่มอังกฤษก็เลือกที่จะเชื่อคำแนะนำของซันติเอโกก็คือเลือกที่จะมองธรรมชาติสองข้างทางแล้วก็ดื่มด่ำไปกับมันมากขึ้นแล้วก็ระหว่างทางก็เดินทางไปเจอโอเอซิสค่ะแล้วก็ทั้งสองเนี่ยได้พบกับพ่อมดนะคะที่ในเรื่องเนี่ยเขียนว่าเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนั่นเองนะคะก็ นักเล่นแร่แปรธาตุนี้แหละที่เป็นตัวละครสำคัญที่จะพาให้ซานติเอโกเนี่ยไปเจอกับ ขุมทรัพย์ไปเจอกับพีระมิดนะคะที่แท้จริงก็ระหว่างทางก็มีการสู้รบกับโจรทะเลทรายนะคะมีการหลบเลี่ยงหลบหนีจากกองโจรคาราวานเข้ามาจี้ปล้นนะคะด้วยวิธีการต่างๆรวมไปถึงวิธีการที่ครึ่งหลังเนี่ยจะค่อนข้างเป็น magic ละจะเริ่มมีอิทธิฤทธิ์ต่างๆที่นักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยได้เริ่มเอามาได้เริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มแผลงฤทธิ์เริ่มแบบว่าแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นนะคะแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็เดินทางไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งทั้งสองเนี่ยก็ไปเจอพีระมิดนั่นเองนะคะพีระมิดที่ทั้งซานติเอโกและนักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยมั่นใจมากเลยว่าที่เนี่ยมีขุมทรัพย์อยู่แน่นอนนะคะอิงจะไม่ spoil ว่าสุดท้ายแล้วสองคนนี้เจอขุมทรัพย์ที่พีระมิดนั้นหรือไม่นะคะอยากให้ไปอ่านกันเองนะคะกับงานนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างดังนะคะของ Paulo Coelho ด้วยนะคะกับขุมทรัพย์สุดปลายฝัน The Alchemist เล่มนี้นะคะส่วน quote ประจำหนังสือเล่มนี้ที่ประทับใจอิงนะคะเป็น ประโยคสนทนาค่ะระหว่างที่เด็กชายกับนักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยได้ออกเดินทางจากโอเอซิสเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่พีระมิดแล้วนะคะคือเด็กชายซานติเอโกเนี่ยเขาได้ตัดสินใจทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยนะคะ moment นั้นเนี่ยเป็น moment ที่เขารู้สึกว่าหัวใจของเขาอ่ะมันเจ็บปวดมากเลยมันกรีดร้องมันส่งเสียงมันรบกับเขามันดื้อรั้นกับเขาตลอดเวลานะคะที่จะให้เขาเนี่ยเลือกที่จะถอยหลังกลับไปดีไหมกลับไปหาเด็กผู้หญิงที่เขาชอบกลับไปเลี้ยงฝูงแกะเหมือนเดิมที่เขารักไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมดีไหมทำไมต้องเอาตัวเองออกมาผจญความลำบากในทะเลทรายเพื่อตามหาขุมทรัพย์ที่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะจิตใจของเขาก็ค่อนข้างว้าวุ่นร้อนรุ่มวุ่นวายนะคะซึ่งนักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยก็ได้แนะนำให้เขาเนี่ยตั้งใจสงบใจแล้วก็ฟังจิตใจของตัวเองไม่ว่าจิตใจเขาจะพูดอะไรจะร้องเรียกอะไรนะคะก็ให้ซานติเอโกเนี่ยฟังมันอย่างตั้งใจนะคะซานติเอโกก็เลยถามขึ้นมาค่ะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในเมื่อแบบคุณรู้อยู่แล้วว่าจิตใจของผมมันว้าวุ่นนะคะจิตใจของผมมันค่อนข้างวุ่นวายเนี่ยถ้าอย่างนั้นผมจะต้องฟังใจของผมไปเพื่ออะไรอันนี้ซานติเอโกถามนะคะนักเล่นแร่แปรธาตุก็เลยตอบว่าก็เพราะว่าเธอไม่มีวันทำให้มันเงียบเสียงนะสิ ซึ่งประโยคนี้นะคะมันกระทบใจมากเลยค่ะรู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องจริงมากนะคะที่ทุกวันนี้เราเองนะคะก็ปล่อยให้ใจเราเนี่ยคิดอะไรไปต่างๆนานาปล่อยให้ความคิดมันฟุ้งซ่านมันไป ที่ต่างๆมากมายนะคะโดยที่เราเนี่ยบางโมเมนต์เราก็เลือกที่จะอยากจะไปข่มมันไปหยุดมันพอสักทีเลิกคิดเถอะหยุดเถอะอะไรอย่างนี้นะคะบางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่มีโมเมนต์ที่จะได้ฟังความคิดหรือฟังจิตใจของตัวเองที่มันเรียกร้องจริงๆว่ามันอยากได้อะไรก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเค ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราต้องเริ่มฟังใจของเรามากขึ้นแล้วเชื่อในความรู้สึกความคิดของเรามากขึ้นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยความคิดของเราหรือว่าจิตใจของเราเนี่ยจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันเรียกร้องอะไรมันอยากได้อะไรนะคะเพราะเราเนี่ยแทบจะแบบไม่มีเวลาฟังมันอย่างจริงจังเลยนะคะเราเคยได้ยินเวลาที่ผู้ใหญ่หรือว่าใครๆแนะนำว่าเริ่มคิดฟุ้งซ่านไปแล้วนะให้เราหยุดใช่ไหมคะให้เราหยุดความคิดนะคะซึ่งบางทีการปล่อยให้คิดให้เสร็จให้จบนะคะเป็นการฟังใจของตัวเองเนี่ยก็เป็นอีกหนทางนึงนะคะที่จะทำให้มันเงียบลงได้หลังจากนั้นเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกที่จะสะกดมันไว้อย่างนี้ตลอดนะคะก็อย่างที่นักเล่นแร่แปรธาตุบอกนะคะว่าถ้าคุณไม่ฟังใจของคุณนะคะก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าคุณก็ไม่มีทางทำให้มันเงียบอยู่ดีแทนที่เราจะเลือกที่จะโอเคอะไรอยู่ข้างหน้าก็ผจญมันไปเลยนะคะคิดซะให้เสร็จคิดซะให้จบแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องคิดอีกใจของเรามันก็จะได้เงียบเสียงลงนั่นเองนะคะอิงก็เลยรู้สึกว่าเป็นประโยคที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราค้นพบระหว่างที่ตัวละครสองตัวนี้เดินทางนะคะเดินทางจริงๆในทะเลทรายนะคะแล้วก็เดินทางเข้าไปผจญกับจิตใจตัวเองด้วยนะคะบางทีเนี่ยนักเดินทางหลายๆท่านนะคะที่เขาออกเดินทางเนี่ยอย่างยกตัวอย่างพี่วรรณสิงห์อย่างเงี้ยค่ะออกเดินทางเยอะๆไปคนเดียวเพื่อที่จะจริงๆเราก็คือเดินทางเข้าไปในจิตใจของตัวเองเช่นกันนะคะถือว่าเป็นการแนะนำหนังสือที่เจ๋งแล้วก็คูลมากนะคะของ Readery Podcast นะคะที่เลือกหัวข้อหนังสือเกี่ยวกับการเดินทางแล้วเรื่องนี้ก็เป็นการเดินทางที่แบบโอ้โหสนุกสนานมากมีการเดินทางการผจญภัยนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการเดินทางเข้าไปในจิตใจด้วยนะคะเป็นค่อนข้างกระเตงทั้งเรื่องเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ มีการผจญภัยมีเรื่องลี้ลับมีอันตรายมี พลังจิตอิทธิฤทธิ์อะไรเงี้ยมากมายค่ะค่อนข้างสนุกสนานแล้วก็เล่มไม่หนามากค่ะแค่ประมาณ100กว่าหน้าเท่านั้นเองนะคะก็ยังสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปด้วยนะคะหน้าปกก็จะเป็นสีส้มๆแล้วก็เป็นรูปพีระมิดนะคะชื่อเล่มว่าขุมทรัพย์สุดปลายฝันหรือว่า The Alchemist นะคะก็มีแปลเป็นภาษาไทยอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ Paulo Coelho เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเขียนที่ เขียนอะไรได้ค่อนข้างเกี่ยวกับสะท้อนด้านการผจญในจิตใจเนี่ยก็ได้ดีนะคะแล้วเขาก็ถือว่าเป็น นักเขียนที่ค่อนข้างมีอิทธิพลในโลกโซเชียลนะคะมี quote มากมายให้ติดตามกันได้ใน Twitter ของ Paulo Coelho นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะหวังว่าหนังสือที่อิงนำมาแนะนำในช่วง Browse Book นะคะจะทำให้คนที่สนใจนะคะหรือว่าคิดว่าทริปหน้าเราเดินทางเนี่ยเราจะหยิบหนังสือเล่มไหนไปด้วยดีนะคะขอแนะนำเล่มนี้เลยนะคะเพราะว่าระหว่างที่เราเดินทางนั้นนะคะเราก็ได้เดินทางเข้าไปในหนังสือด้วยแล้วก็ได้เดินทางเข้าไปในจิตใจของตัวเองด้วยค่ะกับเล่มนี้ขุมทรัพย์สุดปลายฝัน The Alchemist ค่ะ ติดตามช่วง Browse Book ได้ใหม่นะคะทาง Better Story Podcast ค่ะรอบหน้าคอยดูกันว่าอิงจะมาแนะนำหนังสือหรือว่ารีวิวหนังสือเล่มไหนที่น่าสนใจกันอีกค่ะสุดท้ายนี้ถ้าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์กับคุณอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง Better Story Podcast ไว้นะคะเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ